ค่ะ เปิ้ลก็จะมา rerun เป็นการทำคลิปอีกรอบหนึ่งนะคะ ตั้งแต่อ่านที่ได้อ่านหนังสือเรื่อง รู้ก่อนตอนนี้ดีกว่ารู้งี้ตอนหลัง อ่านไป คือส่งการบ้าน5บทอันนี้ก่อนนะคะ ก็คือชอบเรื่องหนึ่งก็คือชอบเรื่องอย่าให้เราขโมยความฝันของเรา ก็คือพอได้อ่านอ่ะ ก็รู้สึกว่ามันติดใจเลย ก็คือตรงที่ว่าเหมือนเราได้สติ กลับมามองเห็นตัวเองอีกครั้งหนึ่งก็คือเคยมีฝัน ว่า อยากมีบ้านสวยๆ มีบริเวณ มีเนื้อที่ที่ไม่ให้เรากับลูกเดินชนกัน <laughs> อยากให้พี่น้องมาอยู่ด้วย เอาแม่มาอยู่ด้วย คือเป็นครอบครัว คิดแค่นี้นะคะ แต่ทีนี้หลังจากที่เปิ้ลเลิกกับพ่อของลูก แล้วตอนนั้นเรามีแล้วละบ้านอ่ะ แต่พอเราเลิกกับพ่อของลูกเนี่ย เราไม่เหลืออะไรเลย เพราะเขาเป็นคนให้เรา จนเรารู้สึกว่าเราจะต้องสร้างเองใหม่ เปิ้ลก็เลย รีบทำ รีบสร้าง สุดท้ายเปิ้ลมาซื้อแค่บ้านทาวน์เฮาส์ หลังเล็กๆ ที่มันเป็นบ้านแฝด เนื้อที่มันก็ไม่ได้มีมาก แล้วก็ เอาใครมาอยู่ด้วยไม่ได้ ก็คืออยู่กันได้เป็นครอบครัวแค่นั้น ซึ่งเปิ้ลอยากเอาแม่มาอยู่ด้วย ก็เลยรู้สึกว่าพอแล้วตอนนั้นอะคิดว่าได้บ้านแล้วก็เลยหยุดทำ พอแล้วตอบโจทย์แล้ว แต่จริงๆแล้วเฮ้ยพอมาได้อ่านหนังสือเนี่ยจริงๆอย่างที่พี่ทอมบอกเราลดฝันตัวเอง เราขโมยความฝันตัวเองทั้งที่เราเคยฝันว่าเราจะมีบ้านเนื้อที่เท่านั้นเท่านี้ แล้วทำไมเราหยุดไปล่ะ ก็เลยเหมือนเป็นการจุดไฟตัวเองอีกรอบนึงที่จะลุกขึ้นมาทำนะคะทำตามฝันของเราให้มันเป็นจริงให้มันสำเร็จ แต่ ก็ได้มาทำธุรกิจตัวนี้ก็รู้สึกว่าดีดีมากๆที่ทำให้เรารู้สึกว่า เราฝันเรามันเป็นจริงได้ใน3ปี5ปีมันเป็นจริงได้ ค่ะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือพี่ทอมมาปลูกฝังให้เรารักครอบครัว ซึ่งเปิ้ลเป็นคนรักครอบครัวอยู่แล้วรักพ่อรักแม่ แต่ตอนนี้พ่อเปิ้ลไม่อยู่แล้วเหลือแต่แม่ก็เลยคิดว่าเปิ้ลก็อยากจะเติมเต็มความฝันของแม่ แม่เขาก็อยาก มีบ้านที่อยู่กันครบๆพี่ๆน้องๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็บ้านไม่ต้องหลังมันต้องใหญ่มาก ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเราก็จะคืนความฝันให้เขา ตั้งแต่เขามีเราเนี่ยพี่น้องที่บ้านมี7คน พ่อแม่ก็ทำงานงกๆเลย ก็คือไม่ได้ใช้ชีวิตของตัวเองแบบ คนแก่ที่ต้องสบายแล้วอะเนาะ แต่ณปัจจุบันน่ะแม่ก็ไม่ได้ทำงานอะไรมากมายแล้วก็อยู่กับบ้านลูกคนนู้นคนนี้ทีอะไรเงี้ย แต่เปิ้ลน่ะอยากจะเอามารวมกัน นี่คือความฝันของเปิ้ลค่ะ แล้วก็เทคนิคของพี่ทอมอ่ะ พี่ทอมเขาก็ให้มา คืออันเนี้ยมันดีมาก นะคะ ที่บอกว่าในเมื่อ ขอเปิดหนังสือนิดนึง อ่ะนะคะ เพราะว่าในที่เปิ้ลพิมพ์ไปเปิ้ลบอกไปแล้วว่า หนึ่งสมองเราอ่ะต้องพร้อมที่จะเรียนรู้ สองมือก็พร้อมที่จะฝ่าฟัน หนึ่งใจพร้อมที่จะยอมรับกับอุปสรรคที่ขวางกั้น หนึ่งความฝันมันจะเป็นจริงแน่นอน ก็ขอให้กำลังใจเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่มีฝัน อย่าไปลดฝันของตัวเอง หรืออย่าลืมความฝัน อย่าขโมยความฝันของตัวเองอะค่ะ ฝันแล้วลงมือทำนะคะ